สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถกระบะเกียร์ออโต้ 4 Wheel นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ มี Isuzu D-Max V-Cross มารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ เป็นปี 2014 นะคะ มาพร้อมในส่วนของตัวดีไซน์ที่เป็นโฉมหน้าหัวกระสุนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมเลยนะคะ มีโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดงนะคะ ด้านล่างเป็น Super Daylight นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านในนะคะ ตัวโคมด้านในจะเป็นแบบรมดำ ตัวสีตัวถังของเขาคันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ขาวเดิมโรงงานเลย ไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคาเปิดขายอยู่ที่ 558,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวกระจกข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวในตัวพับและปรับไฟฟ้าได้ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย มีฟิล์มให้เรียบร้อยเลย ด้านบนมีราวหลังคาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ เดิมบางนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กหยดน้ำขอบ 16 นะคะ นี่สภาพแบบสมบูรณ์นะคะ รายละเอียดซุ้มล้อต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ โช้คเดิม ซุ้มล้อเดิมนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ พี่ๆที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย มือจับด้านนอกของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวภายในก็จะเป็นภายในดำนะคะ ตัวนี้ นี่สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ตัวถังประตูเม็ดอาร์คกลมคมชัดนะคะ ซีลอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อย ฝั่งคนขับขึ้นลงออโต้ ตัวซอกด้านหน้านะคะ น็อตไม่มีการไข ไม่มีการขยับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมเลยคันนี้ พร้อมใช้งานนะคะ ดูเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ มาร์คสีอยู่ครบนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อนะคะ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้อย่างที่แจ้งไว้เลย พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ3ก้านนะคะ มัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายได้ตัวนี้ เดี๋ยวน้ำให้พี่ๆได้ดูเลขไมล์กันด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัววิทยุนะคะ เป็นจอเดิมโรงงานเลยนะคะ ภายในเดิมๆนะคะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ก็สามารถกดออโต้ได้เลยนะคะ ตัวนี้หมุนปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการได้ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ Tiptronic แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 4 wheel นะคะ หมุนปรับเปลี่ยนได้ ภายในยังแบบสภาพสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวเบาะคันนี้ได้เบาะหนังเป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม สภาพก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายในการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูตัวถังประตูกันบ้างนะคะ ก็ให้พี่ๆได้เห็นว่าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ ปั๊มชัดเจน สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด ดูนะคะ น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับ นี่เหลี่ยมสันคือคมชัดนะคะ ตัวถังเดิม ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มเช่นเดียวกัน นี่ พื้นพรมต่างๆก็สะอาดพร้อมใช้งานนะคะ เพดานสวยๆนะคะ นี่สภาพเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆอย่างที่บอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวน้ำมีแจ้งไว้ให้นะคะ ในส่วนของตัวเบอร์ติดต่อนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 558,000 บาทนะคะ แชสซีดำสนิทนะคะ ช่วงล่างดี แล้วก็ตัวกระบะนะคะ ด้านข้างมีโลโก้ 4x4 นะคะ เป็นสติกเกอร์ ในส่วนของตัวด้านท้ายก็เป็นกันชนเหล็กด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานในการใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3000 Z Prestige ตัวท็อปเลยนะคะ เป็นออโต้ 4 Wheel นะคะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อม เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ ด้านล่างก็มียางอะไหล่ให้ครบนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบ แล้วก็คันนี้ติดกันโคลงสเปซอาร์มได้ด้วยนะคะ นี่ ช่วงล่างสมบูรณ์ ท้ายนะคะ ท้ายเดิม เม็ดอาร์คกลมคมชัด ซีลอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ความคมเหลี่ยมช่องต่างๆ นี่ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลไม่แน่ใจนะคะ น้ำแนะนำดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้ แต่แนะนำดูให้จบนะคะ เพราะว่าน้ำพาดูแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆ ท้ายนะคะ ก็ท้ายเดิม เม็ดอาร์คกลมคมชัด น็อตไม่ไขไม่ขยับ ดูนะคะ นี่ ซอกเดิมๆ ตะเข็บเดิมๆเลย เม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุด นี่นะคะ เม็ดอาร์คกลมคมชัดซอกเดิมทุกจุดนะคะ แม็กไลเนอร์ก็สมบูรณ์ด้วยคันนี้นะคะ ไม่มีการบรรทุกหนักมา เหลี่ยมสันคือแบบสภาพเดิมๆคมชัด ได้สีขาวมุกด้วยนะคะ และที่สำคัญเกียร์ออโต้ 4 Wheel นะคะ พี่ๆท่านไหนที่หาอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลย ดูซอกกระบะฝั่งซ้ายนะคะ ซีลสภาพเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆ ทุกจุดนะคะ นี่ชี้ให้ดูเลย เม็ดอาร์คกลมคมชัด เดี๋ยวเรามาดูตัวถังฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ ด้านซ้ายก็น็อตไม่มีการไข ไม่มีการขยับ ปั๊มโรงงานชัดเจน นี่ให้ดูรายละเอียดเลยนะคะ ภายในเดิมๆ ซอกด้านซ้ายด้านหน้านะคะ น็อตไม่มีการไข ไม่มีการขยับเช่นเดียวกัน นี่ซีลสภาพเดิมๆเช่นเดียวกัน มาร์คสีก็อยู่ครบ นี่สภาพนะคะ สมบูรณ์เลยคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขากันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นดีเซลโรงงานเลย Common Rail นะคะ ตัว DDI VGS Turbo แล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลย ให้พี่ๆได้เห็นว่าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับจริงๆนะคะ หน้าเดิมแล้วก็มาร์คสีอยู่ครบเลย นี่คานด้านบนเดิมๆนะคะ หม้อน้ำเดิม บาร์โค้ดสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะคะ น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับเม็ดอาร์คชัดเจน มาร์คสีอยู่ครบ ดูเม็ดอาร์คต่างๆ ปั๊มต่างๆนะคะ อยู่ครบเลย คันนี้มีเป็นระบบเบรก ABS นะคะ นี่ซีลนะคะ สมบูรณ์ น็อตไม่ไขไม่ขยับนะคะ ด้านใน อันนี้ซูมให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุม ฝากระโปรงนะคะ อันนี้น้ำแจ้งตามตรงเลย มีการเก็บรายละเอียดสีนะคะ เนื่องจากฝากระโปรงนะคะ รถเป็นรถมือสอง ผ่านการใช้งานบนท้องถนนนะคะ แต่อันนี้ฝากระโปรงเดิมนะ เพราะว่าน้ำจิกให้ดูเลยนะคะ มันจะมีเป็นรอยแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ชัดเจนนะคะ ความคมเหลี่ยมช่องต่างๆ ก็ชัดเจน สติกเกอร์นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมด ซีลต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่อันนี้นะคะ อันนี้น้ำให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะ เดี๋ยวน้ำจิกอีกฝั่งหนึ่งให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจิกให้ดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรอยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสภาพเดิมๆจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีรอยจิก เดี๋ยวจะคืนรูปเองนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ อย่างที่บอกว่าเผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยู่ไกลก็ดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ น็อตต่างๆนะคะ สภาพเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ มาร์คสีตามจุดต่างๆ มีให้เห็นชัดเจนนะคะ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบสมบูรณ์ดีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มั่นใจ เดี๋ยวก่อนออกรถเราเช็คให้ใหม่อีกทีนึงอยู่แล้วนะคะ เราดูแลความเรียบร้อยให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วง พี่ๆท่านไหนที่สนใจโทรหาน้ำได้เลย 0834626966 นะคะ ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกระดิ่งหน้าช่องกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ